โหนิว
เขาคิดถึงมากเลยพี่
ใช่
น้องไม่ได้อยู่2 วันเลย
ใช่ใช่
อ๋อเขา
โอ้โหทุกคนเขาร้องไห้เลยนะพี่
อ๋อ
เบอร์แม่เบอร์แม่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ นี่เลยนะ วันนี้ผมก็อยู่กับน้องนิวนะครับผม
สวัสดีครับ
ก็นี่นะครับเป็นน้องที่ผมเนี่ย ไปช่วยมาเมื่อกลางวันนี้นะครับ ทุกคน ก็ตอนนี้น้องก็ได้กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้หาเสื้อผงเสื้อผ้าให้น้องใส่นะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาน้องเนี่ยกลับบ้านนะครับ ทุกคน ก็ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับพี่ๆครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ทางเข้าของบ้านผมนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปส่งน้องนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้องเนี่ยคิดถึงแม่มากเลยนะ นิวลองถามดูว่าน้องเขาคิดถึงแม่ไหม น้องเขาคิดถึงแม่นะครับทุกคน โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปส่งน้องกันเลยดีกว่าครับผม ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ไปน้องไป ไปนิว โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็ได้นั่งรถแล้วนะ นี่นะ ส่วนน้องเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปส่งน้องถึงบ้านเลยนะครับพี่ๆครับ ไม่รู้ว่าบ้านน้องเนี่ยอยู่ไกลกันหรือเปล่านะ ก็จะได้ยินเสียงลมนะครับ ทุกคนผมต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวขับช้าๆหน่อย เราได้ตัวเด็กมาเราต้องรีบ ให้น้องกินคงกินข้าวนะทุกคนแต่ก็อีกอย่างนะน้องเนี่ยช้ำทั้งตัวเลยนะครับ ผมเนี่ยก็ได้ให้น้องกินยาทาแผลเรียบร้อยแล้วนะ บ้านอยู่ไกลปะ น้องบอกว่า ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเส้นทางให้พี่ๆดูด้วยนะว่าบ้านน้องเนี่ยอยู่ไกลแค่ไหนนะครับ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆได้ยินเสียงลมนะครับผม ทุกคนรู้พระจันทร์นี่คือแบบ น่ากลัวมากเลยนะเดี๋ยวขับไปดิ แค่มันแบบพระจันทร์เหมือนสีเลือดเลยนะ อันนี้เรานั่งมอไซค์มาส่งน้องเลยนะครับพี่ๆ ขับช้าๆ นู่นนะทุกคน น่ากลัวมากเลยนะ สีออกส้มๆแดงๆใช่ไหมนิว ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ย ไปเจอกันตอนถึงบ้านน้องเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับพี่ๆครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เดินเข้ามาทางเข้าของบ้านน้องแล้วนะ นี่เลยนะทุกคนบ้านน้องนะ ไม่รู้ว่าบ้านน้องอยู่ไหนนะ บ้านน้องอยู่นี้ใช่ป่ะ
ใช่ปะ
อยู่กันกี่คน อยู่สองคน น้องบอกน้องอยู่สองคนนะ ไป บ้านน้องอยู่ไหน ฮะ อยู่ข้างล่างนู้นเหรอ ใช่ป่ะ ไป ลงมาข้างล่างนี้เราอันนี้มันเป็นแนว เดี๋ยวเดินไปนู้นเลย ไม่รู้ว่าบ้านน้องเนี่ยอยู่ลึกหรือเปล่า น้องเขาบอกว่าเดินไปดีกว่านะครับทุกคน เพราะว่าทางมันไม่ดีนะนิวนะ โล่งมากเลยทุกคน เหมือนจะเป็นไร่คนเลยนะ เนี่ย ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอ ตอนที่ไปถึงบ้านน้องกันเลยดีกว่านะครับผม เรืออีกลึกป่ะ บ้านเรืออยู่ไกลป่ะ ฮะ อยู่ไกล น้องบอกเลย ต้องไปไกลอยู่นะทุกคน ไปครับผม ตอนนี้นะครับทุกคน เราก็ได้เดินมาถึงบ้านของน้องแล้วนะครับ
ทางก็โอ้โห น่าจะนิ่งมากเลยครับ
นิว
ได้
น้องรอพี่ด้วย
เฮ้ย ไอ้น้องอันนี้
เฮ้ยฝั่งนู้นเป็นถนนนี่
ใช่บ้านน้องไหมเนี่ย ไม่มีไฟด้วยนะคือว่า
เหมือนมีคนอยู่ด้วยนะครับพี่ๆใช่บ้านน้องป่ะ
ใช่บ้านน้องไหม
น้องบอกว่า
อันนี้ใช่ นี่มันม่วงเหรอ ใช่
ใช่นะครับทุกคน นี่นะ น้องเนี่ยเป็นน้องผู้หญิงด้วยนะครับพี่ๆครับ เออกูมือ อย่าเก็ตายนะพู เออ
โอ้หนูว่า หนูว่าอยู่
โหนิว
เขาคิดถึงมากเลยพี่
ใช่
น้องไม่ได้อยู่2 วันเลย จะไปดูเถอะ ถูกไหม
พี่ๆครับคือเราก็มาส่งน้องแล้วนะ คือแม่เขาเนี่ยร้องไห้เลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่มีพูดแล้วพูดแล้วพูดเก่งแล้ว
หนูพูดมีไว้อ่ะ
จะไปดูอ่ะจะไปดูเถอะ
อย่าลีทางลื่นนะไอ้เผลอสีเหีย ไปนิว
ขอเขาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ๋อขอแบบ
อ๋อไอ้น่ะกินหนึ่งไอ้
ยังไงไม่ยังไง ผมว่า
อ๋อ
ไม่อยู่
อ๋อทุกคนครับอันนี้ไม่ใช่บ้านเขานะเขาแค่อาศัยอยู่บ้านคนอื่นนะครับพี่ๆครับ ไอ้นั่นน่ะเหมือนนั่นแหละ
อยู่ชอบก็อยู่
อ๋อไอ้นั่นกินนั่นแหละสมุนไพร
สมุนไพรเหรอ
อ๋อทุกคน
ก็พอเล่นสมุนไพรเราอย่าตีเอะ
อ๋อพี่
ไม่ว่า นี่รีบก็เลย
ๆยินดีเดินลู่มาใส่พ้องนี่สมิง เขาโนโนโน
อยู่ยาว
โนละเกอเหรอ
อยู่เราจะพูดอะไรก็อยู่หรอ
อ๋อเขาบอกเขาอยู่กัน สองคนนะครับพี่ๆครับแล้วก็ดูดิทุกคนเขาไม่มีบ้านอยู่นะ เขาใช้สแลนเนี่ยมากั้นนะ เจอไหมพี่ๆครับ
ที่เหลือก็เป็นผ้าห่มนะ
ใช่ที่เหลือก็เป็นผ้าห่มนะ โอ้โหทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเขาจะอยู่กันแบบนี้นะครับพี่ๆครับ
ไม่พ่อแล้วหนู เดี๋ยวที่เราอย่าพูด
โอ้โหทุกคน
เลยอย่า
ไม่น่าล่ะทำไม ไม่ตามหา ลูกตัวเองนะก็คือเขาอยู่คนเดียวนะครับ
ใช่
โหเขาร้องไห้เลยนะพี่ๆไม่ได้เจอลูกประมาณ 2-3 วันนะครับ ดีนะที่ เรารีบไปช่วยน้องนะเพราะว่าไอ้สมิงเนี่ยมันกำลังจะไปขุดศพของยายปอบไง
ใช่ อืม
แล้วทีนี้ก็ได้ทางพวกเราเลยนะครับพี่ๆครับ
จะไปดูค่ะ
เบอร์แม่เบอร์แม่
จะไปดูค่ะ
โอ้โหแล้วก็ทุกคน เขาบอกว่าเขามีลูกคนเดียวนะครับ
หนูวะ
ในพูดเหมยนั่นแหละ
หนูวะ
หนอวะ เป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับพี่ๆ FC ครับ ก็พี่ๆดูสภาพบ้านดิ คือ
เราก็ดีบ้า
อืม
มีหมอนใบเดียว
มีหมอนใบเดียวแล้วก็เพราะผมไม่มีมุ้งด้วยนะ แล้วก็ไม่มีไฟด้วย
ไฟนะพี่
ใช่
นี่ยังไงเอ๊ะ
อ๋อเขาบอกไม่ใช่บ้านเขาเขามาอาศัยอยู่นะครับพี่ๆก็คือไม่มีไฟนะครับ แล้วก็ใช้สแลนนะ โอ้ทุกคนน่าสงสารมากเลยนะครับพี่ๆครับ นี่นะพี่ๆพี่ๆท่านใดนะที่อยากจะสนับสนุนหรือทำบุญนะครับ ก็ทักเพจ Facebook ผมได้เลยนะครับ เบจคนเดินป่านะครับพี่ๆครับ นะย้ำนะครับพี่ๆใครอยากจะช่วยเหลือสองแม่ลูกท่านนี้นะ ก็ทักเพจ Facebook ผมได้เลยนะครับเบอร์ก็ไงกันมือเบอร์ไงเบอร์ก็ไง
ดูจะปลาดู
ครับเบอร์แม่เบอร์แม่เบอร์ก็ไงก็ตรงนี้ก็ติดถนนเลยนะทุกคน น่าจะอยู่ไร่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องมาช่วงสว่างนะ อันนี้เรามาถึงนี่ก็ดึกเลยนะครับพี่ๆประมาณเกือบ3 ทุ่มแล้วนะ เราเดินเข้ามานี่ก็ไกลแล้วนะ จริงๆอ่ะเราก็สามารถขับรถมาได้นะครับพี่ๆครับ แต่ว่าน้องบอกว่าทางไม่ค่อยดีนะครับ เอ้ยน้องเอาเมียว่ะเงมอ
เดี๋ยวไม่รู้ใหญ่
บอกกินข้าวเสร็จแล้วทุกคนคือแบบน่าสงสารมากเลยนะพี่
จะปลาดูจะปลาดู
ๆเบอร์แม่ก็เมอเบอร์แม่เบอร์ก็ไอ้โยนพูนะเบอร์ชนะแม่อย่าเพิ่งเอามีเอาเท่วะ
จะปลาดู
เอาไงดีนิว
จะปลา
ไปปลอบใจเขาดิ บอกไม่ต้องร้องไห้
จะปลามาจะปลาดู
เออเบอร์แม่ก็เมอเบอร์แม่เบอร์แม่
อยู่คุยคุยพูดเลย
โอ้ดูทุกคนเขาก่อนนะ น่าจะคงคิดถึงมากๆเลยนะนิวเนาะเบอร์ก็อะไรกันเมอเบอร์ก็อะไรแบบนพูเบอร์แม่เราอยู่นะแต่ว่าไอโอละเกินอ่ะพองบุเซอร์อะแกสมิงเนี่ยเตี้ยก็เมื่อมาเสียเฉียสมิง
อยู่ซียาเอสมุสมีแล้วเอซียาเอ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักนะสมิงคืออะไรนะใครวันนั้นนเพลนพูยะนเพลยี
นี่
ผมก็ได้บอกเขาไว้ว่าเขาหลังอะอย่าปล่อยให้ลูกตัวเองเนี่ย ออกไปคนเดียวในป่านะเบอร์อะไรเบอร์อะไรแบบเอาไงดีนิว
บอกงี้พี่ จะแบบว่าดูเหรอ
ก็โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ อยู่เป็นเพื่อนเขาก่อนเนาะเดี๋ยวนั่งคุยกับเขาก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกลับบ้านก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะ ก็ติดถนนเลยนะครับพี่ๆ น้องเขาเนี่ยให้เราจอดรถนู่นเลยเนาะ
อืม
โหเดินมาก็ไกลเลย
ไปเลยพี่
แบ๊เบอร์ก็อะไร แค่คนนั้นเพลินผู้วิสุยา
เออเออเออ
เขากอดลูกใหญ่เลยอ่ะพี่ๆครับ โอ้ น่าจะคิดถึงนะ เขาบอกเขามีลูกคนเดียวนะเนเวอร์ป่ะ
มีวัวล้มควายอ่ะ
อ๋อเลิก
อ๋อ เลิกกันแล้วนะครับเขาบอกว่าสามีเขาเนี่ย เลิกกันแล้วนะ เขาก็อยู่กับลูกกัน2 คนนะครับพี่ๆ อันนี้ก็คือสมุนไพรนะครับพี่ๆครับ
เออเออ ไม่แต่ละเออ
สมุน
ไม่แต่ละก็
หนูพูดมือเหรอ
เออ ไม่นะไม่นะไม่
โอ้พี่ๆน่าสงสารมาก
ใช่ใช่ไม่มีไฟนะพี่
ใช่ไม่มีไฟนะทุกคนเขาใช้เทียนนะครับ แล้ว
เดี๋ยวน่าจะหมดแล้วเลย
เดี๋ยว เพลทองนะไกพอเสีย
เออเออถ้าอันนี้เยอะอันนี้ก็เพลอเอามาเยอะเหมือนวะ
อ๋อ
เออ
อันนี้เป็นสมุนไพรนะครับพี่ๆ ไม่รู้ว่าเป็นสมุนไพรอะไรนะพี่ท่านใดรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ไอ้ ถาวรน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คล้ายๆกับถาวรน้ำเลยนะครับพี่ๆ แต่ว่ามันแห้งไปละ ไอ้นั่นเลยกิโลช้าแหละ
กิโลนะนี่ เยบะ
หรือกิโลละ5 บาทนะทุกคน กิโลละ5 บาทนะครับ โอ้ ใช้สังกะสีนะหลังคา
ก็เหมือนกับตอไปนะ
เนาะ
ใช้เหมือนกระต๊อบเลยอะแล้วก็ใช้ผ้าห่มเนี่ยเป็น กำแพงผนัง พี่ๆครับ
กูก็โอ้ยเนาะ
น้ำมันดาไม่นะพูดเหรอ
เออจะมาได้ไหมล่ะ ชอบหลายดูอ่ะก็
อืม
เดี๋ยวเรากลับอย่างเพื่อน
ชอบหลายดูอ๋อชอบหลายดูชอบหลายดู
แล้วก็ประมาณ
ชอบหลายดูชอบหลายดู
สอง
ครับ
3 ทุ่ม
ใช่ครับผมยี่ไทยละ
เออเออชอบหลายดูชอบหลายดูนะชอบดูชอบหลายดู
เออ เพลินพูดเลยอ่ะอามาโอ้ทางยอกี่นะอยู่กี่อ่ะ
เออเม
แกกูคนไหนมึงยังขึ้นนะดอก
เมเม
ไปนิวเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่า ก็โอเคครับพี่ๆครับ พี่ๆท่านใดนะที่อยากจะสนับสนุนนะครับผมก็ ทักเพจ Facebook ผมได้เลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับ ไปนิว ก็โอเคภารกิจของเราวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะก็เขาเนี่ยก็ได้ตัวลูกเขาขึ้นมาแล้วนะครับ
ใช่
ผมก็ได้บอก
ก็เลย
ใช่ไป
ก็แต่
ผมก็ได้บอก
ตกยางเนี่ย
ผมก็ได้บอกเขาไว้แล้วนะว่า อย่าปล่อยให้ลูกตัวเองเนี่ย ไปแบบนั้นนะมันอันตรายนะครับ ทุกคน ก็โอเคทุกคน ก็ย้ำนะครับพี่ๆท่านใดที่อยากจะทำบุญหรือสนับสนุนสองแม่ลูกนะครับ ก็ทักเพจ Facebook ผมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวลาคนดูหน่อย ก็โอเคครับทุกคน ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับผม
ครับครับ
ไปนิวกลับไป